สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาลงท่งลงท่ามานำหาอาจารย์ต่ายพี่น้อง ตอนนี้แม่ลำเภาคากินกาแฟ นำหาอาจารย์บ่เห็น แต่ว่ามาเสินสนทางนี้ล่ะ นำหาอาจารย์ต่ายนำกัน เอ้า เพลว เอ้า เป็นหยังคือบ่ถ่ากันเนี่ย <laughs> มายามบั้งพี่น้อง มายามบั้ง เพิ่นมาก่อนแม่ลำเภา <laughs> แม่ลำเภาคากินกาแฟ เพิ่นบ่กินมื้อนี้ เพิ่นว่าบ่กิน ข่อยฟ้าวเพิ่นนะ ว่าเพิ่นสิย่างมาถ่า เอา แต่เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ บั้งหนึ่งเนี่ย ได้บั้ง ได้ใส่บั้งมาเนี่ย
เออ
โอ้ โอ้ย น่าสิถ่าให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำแน่เนาะ
นั่นมาหลาย
ใส่ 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 ใส่
นี่ นี่
เอ้า ได้ตัวหนึ่งอีหลี <laughs> โอ้ย อันพ่อแล่นนำก้นว่าซั่นจะว่า เออ โหย เอิ้นไปเอิ้นหาอยู่ฝั่งพุ้นบ่เห็น เออ ทำทันแล้วไอ้เสื้อแดงนี่ เพิ่นสิหนี บ่ให้พี่น้องเฮาไปนำซะติ พี่น้องเฮานำพ่อคือเก่าล่ะ ไปนำกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
น้ำฝนตกมันขึ้นหลาย
โอ้ มื้อนี้ฝน เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง ฝนตกแฮงคักเมื่อคืนนี่ ถ้าละว่า แต่ว่าแม่ลำเภาบ่ฮู้เมีย
คือฮู้จักว่ามันแฮงขนาด
เอ้า ได้ยินหมู่ว่าเนาะ <laughs> มาฮอดอันลุกขึ้นมาหมู่ว่าเมื่อคืนฝนตกแฮงเนาะ แม่นแฮงแฮงว่าซั่น เว้านำเพิ่นหมู่นี้ แต่ว่าเจ้าของบ่ฮู้เมีย อิหยัง โอ้ อันนี้ โอ้ ตาย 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 ไปนำกัน ไปนำกันพี่น้อง นำก้นอาจารย์ต่ายติดๆ ไปเลยเฮา เป็นไดพ่อ บ่เห็นนี่ฮุ่งดินี่ อันเหลี่ยมตาคักหลายนี่ <laughs> ป๊าด เหลี่ยมตาแฮง ตะเว็นกำลังส่องตาพอดีพี่น้อง โอ้ บ่มีก็เอาตะบั้งเฮาเมือบ้าน <laughs> ได้ตัวหนึ่งแล้ว เอาไปป่น <laughs> พี่น้องเขาว่าแต่ขี้เดียดเนาะ ซั่น <laughs> ไปนำกันพี่น้อง ไปตามก้นไปติดๆ พี่น้อง ตามก้นไปติดๆ สิได้ไปเบิ่งอันเห็ดหม่องเอามื้อวานมื้ออยู่เด้ว่ามันสิเป็น มันสิเกิดขึ้นอีกบ่ เห็ดเด้ที่เอามื้อวานนี่ สิไปเบิ่งหม่องเก่ามันอยู่ จั่งใดวะ
บ่เห็นหยัง
โอ้ย อย่าหน้าลาเด้อ <laughs> อย่าหน้าลานะ อีพ่อพรหยันเด้อ <laughs> ไปตามไปเรื่อยๆ พี่น้อง สองบั้งสามบั้งแล้วบ่มี บ่มีก็บ่ให้พี่น้องเขาเบิ่งล่ะ <laughs> มันฟ้าว <laughs> ปาตู้ โอ้ย แม่ผักบุ้ง ป่าผักบุ้งนี่พี่น้อง ป้า อิหยัง โอ้ย หม่นใส่นำข้างป่าอ้อยนี่ล่ะ แต่ว่าน้ำขึ้นคัก โอ้ ปาด ปลาแม่ ปลายาบๆ อยู่ จั่งใดพ่อ เป็นจั่งใด เอ้ย โจกคักแท้ แม่ บั้งใดก็บ่มี บั้งใดก็บ่มี ย่านได้ป่นอีหลีล่ะ ปลาไหลตัวเดียวเนี่ย <laughs> พี่น้องเขาว่าเว้าเป็นแต่ข้อยขี้เดียดเลย เว้าเล่นไปพอคลายเครียดล่ะพี่น้อง พอบ่ได้ โอ้ มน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  รอดไปนำกัน มน โอ้ รอดไปนำกัน รอดไปนำกัน เป็นจั่งใดพ่อ
อันนี้พ่ออีกอยู่
โอ้โห
ข่อยหลายแต่น้ำแท้นี่เนี่ย
เนาะ ปลามันก็สิกระจายเนาะ มันน้ำขึ้นหลาย ปลามันไปทีบไปทั่วซุหม่องซุบ่อน อู้ เป็นตายกสะดุ้งดีแท้นี่ คือออกแล้วก็ยกสะดุ้ง
เป็นไง
มาลอยแลบลอยแลบแท้
เอามา บ่มีนี่ก็ได้
สิว่าได้เก็บผักบุ้งติ อัน ผัดบาดนี่มาหลายแท้ผักบุ้ง ตามก้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ก็สิออกต้นหนางที่แม่ลำเภาก็ย่านพาพี่น้องเขาล้ม น้ำมันหลาย มันบ่เข้าถึง เพราะมันปลาซ่านเนาะ ปลามันซ่านไป
มีแต่บักหอย โอ้ มีแต่อีปู
<laughs>
อีปูอย่างเดียวล้วนๆ เลย
เพิ่นเอาแต่อีปูใส่ แต่ว่าเห็นนั่นเสี่ยจิ๋วแล้วว่ามีสูตรเด็ดแล้วเด้พ่อ มีแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาใส่สูตรเด็ด เพราะว่าได้ยินเสี่ยจิ๋วแล้วว่าผมได้สูตรปลาไหลสูตรเด็ดมาพะนะ เดี๋ยวสูตรนี่นี่เข้าทุกบั้งว่าซั่น โอโอบ่เหรอ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อสองเฒ่า คอยให้กำลังใจกับสองเฒ่าไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณความฮักความแพงที่บ่ถิ่มบ่ปา โอ้ย แม่ลำเภาน้ำตาสิไหล เห็นคอมเมนต์พี่น้องเขาเข้ามาให้กำลังใจ กับแม่ลำเภาอาจารย์ต่าย อ่านทุกคลิปตอบ อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ ทั้งตอบทั้งน้ำตาออกดีใจ ย่านพี่น้องเขาลืม
ครับ
ย่านพี่น้องเขาลืม ย่านพี่น้องเขาเศร้าฮัก
น้ำมันขึ้นใส่บั้ง
ย่านพี่น้องเขาเซาฮัก โอ้ย แต่ว่ากะพี่น้องเขาว่ากะติดตามให้กำลังใจสองเฒ่าคือเก่าหั่นล่ะว่าซั่น โอ้ย จะแม่นขอบคุณหลาย ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ ไปเอามาให้พี่น้องเขาเบิ่ง เนี่ย นำก้นอาจารย์ต่ายบ่ทันอีกล่ะ คาเก็บยอดอัน โอ้ อันยอดบักอันถั่วเสี้ยนว่าจะไปตำ นำก้นอาจารย์ต่ายบ่ทัน ได้ยินแต่เสียงแวบๆ อีหยังก็พ่อ เอาเข้าแล้ว <laughs> เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ได้แล้ว
<laughs> เอาไว้พี่น้องเขาเบิ่งดู โอ้ ตาย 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 โอ้ย ของเคีย ของเคีย
นี่
โอ้ โอ้
เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ลิ้นท้องพลานเลย
ไปสอง
ไปสิเก็บยอดอันบักถั่วเสี้ยนไปตำซะนี่เนี่ย พี่น้องเขาเคยตำยอดบักถั่วเสี้ยนบ่
มันเป็นหน่วยน้อยๆ บ่
อันนี้น้อยๆ เอายอดไปตำ ตำใส่ใบมะขามอ่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นเคยตำ เพิ่นก็สิฮู้จัก <laughs> สิเก็บเอาอยู่ สิเก็บเอาจักกำอยู่ ไป เป็นจังใดพ่อ หึ แม่นหยัง
ตีปลายยก
ตีปลายยก
แม่น
โอ้ย ถืกอีกแล้วตินี่
ถืกอีกแล้ว
โอ้
นี่ ว่ามันสองตัวพุ่น
โอ้ แต่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ให้พี่น้องเขาเบิ่งนำ
เดี๋ยวมันเอาออกคันใดอยู่
โอ้โห เอา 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 นี่ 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 นี่
เทคนิคของคนย่าน มันสองคนเด้อนี่
เอาเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
นั่น มันยังอยู่ตัวหนึ่ง ออกมาแล้วหนึ่งตัว เอา
มีเท่านั้นแหละ
เนี่ยวะ โอ้ย
ตัวเพิ่น
ยังวะ
ตัวพี่น้องเขาว่ามีสองตัว ตัวเดียว
เฮ้ย
ได้สามตัวแล้วพี่น้อง สามตัวแล้ว
ตัวพี่น้องตัวนี้ ว่ามันหลายตัว
พี่น้องเขาก็สิว่า เจ้าห่าเอ้ย ขี้ตั๋วข่อยก็ลุ้นนำว่าซั่น พี่น้อง สามแล้ว สามแล้ว
บ่ได้ป่นดอก
บ่ได้ป่นได้อ่อมอยู่ดอก
อ่อมอยู่
ไปถือดีๆ อย่าให้มันหลุดออกเด้อ
บ่หลุด บ่หลุด บ่หลุด
มาฮอดหม่องเคยหมานเพิ่นว่า หม่องนี้โตข่อยได้อันตัวบักใหญ่งวดก่อนเพิ่นว่ายามเก่า เป็นไดบัดนี้งวดนี้
บ่มีหยังแล้วเนาะ มันกะบ่มีหยังแล้วเนาะ ไว้หลายขั้นตอนขนาดพี่น้องเอ้ย แต่ละบั้ง
เฮ้ย คนน่ะ หม่องนี้ตัวหม่องปลาไหลโดดออก
นี่เขาหุ้งไว้
กะคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง
ยังอยู่จักบั้งนะ
ยัง
สามบั้งสิ
ยังอยู่สามเตี้ย
ยังอยู่สอง เอา
ไป ยังอยู่สองบั้งว่าซั่นพี่น้อง
มันจะสั่นจริงๆ เนี่ย
โอ้ น้ำไหลทะไหลตาดตาดอยู่ น้ำล้นออกไหลตาดตาดอยู่พี่น้อง จังได๋คือสั่นคักแท้
ว่ามันลูกตกเฮือนเลย
จับสั่นอยู่
โอ้ย ปลา ปลา
ปลาอิหยังพ่อ
โอ้ย ให้เบิ่ง เสียงกุลากุลาอยู่ น้ำมันไหล
น้ำมันไหล ปลาแล้ว ปลาสิบืนเนาะ ปลาสิบืนพุ้นน่ะ น้ำมันไหล น้ำมันไหล บั้งสุดท้าย บั้งสุดท้าย เอาไปทางไหนบั้งสุดท้าย
ยัดเหยื่อหลายโพด บ่มีบั้ง
<laughs> บั้งสุดท้าย ไป ได้ส่ำนี้กะ เอา มื้อใดมื้อบ่ ไปพี่น้อง
ส่วนมากก็สิบ่ได้อะไร
<laughs>
เดี๋ยวนำบั้งก่อนมีอัน เดี๋ยวนำก่อนสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10
เอา 10 พอบ่
พอ ครบ ครบ
โอเคค่ะ
ได้สามตัวพี่น้อง
สามตัว ไปกลับ กลับ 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 ไปก่อน
กลับ เอ้ย ไปเอาเรื่องไหม แปดแนวเราเก้าแนวยาม
<laughs>
ไป
มาพ่อมา
โอ้ย หนักนะ
ตั้งแต่หนักแต่บั้งนี่ก็
เอ็นแล้ว
มา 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 เอ้า มองนี่ตัว มองอันเก็บเห็ดแหม
เอาบ่มี
มันบ่มีอีกติหึ เอา เอาเด้อพ่อ
เฮ้ย
นี่เด้อดอกหนึ่ง
โอ้ย อีหลีอะ
อันนี้ นี่ นี่ มันเกิดแต่มีใหญ่ตัวนี้ โอ้ นั่น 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 เห็นปะ
เฮ้ย
นั่น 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 จุ่มหนึ่ง นี่ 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 จุ่มหนึ่ง โอ้ มันเกิดแต่เมียน้ำคนนี้ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้ว พุ้น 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 ดอกหนึ่ง นั่น นั่น พุ้น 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 พุ้น
มาตา
นั่น นั่น พุ้นน่ะ
โอ้ มัน
แม่น
โอ้ มันแทงขึ้นซ้ำเหืออยู่ตัวนี้
มันขึ้นซ้ำเหืออยู่
ระวังกันมีเข้าสิให้อีก
เอาพ่อ เพี้ย เพี้ย เพี้ย
แม่นอีหลีอะ
เออ มันขึ้นซ้ำเหืออีหลี
มันดอกมุมๆ เนาะ
เอา
มันดอกมุมๆ
เอาบั้งไปไว้เด้อสิ อันมา อันเอาเห็ด ต้องเฮือนให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยเตี่ย <laughs> เพราะมันอยู่ขอบสาเจ้าของนี่ล่ะพี่น้อง ปะทูน้ำล้นสา
ฝนตกแฮงๆ แต่ว่าใส่บั้งม่วนนี่ได้สามนะครับ เอาคลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องบาด ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง
<laughs>
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ